สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายโจมสิพามาแปลงปลาแดกน้อย นี่ กำลังแดง ปลาเข็งน้อย ก็สิมาเอาข้าวคั่วใส่ เบิ่งกล้องหลังกันเด้อบาดนี้ สิเอาข้าวคั่วใส่กันพี่น้อง คนไปเรื่อยๆ คั่วข้าวคั่ววันเป็นชั่วโมง ชั่วโมงกว่า ซั่วสิเหลือง แปลงแล้วก็สิเอาใส่กระปุกไว้ พี่น้องเอ้ย ว่าสิกิน บัดนี้ตำแจ่วบักพริกดิบตั๊ว หาผักมาลวกกินตั๊วบาดนี้ จ้ำแจ่วเบเบ แดงปานน้ำปลาเลยน้ำมัน คนไปเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆ น้ำข้าวคั่ว ข้าวเบียร์ โอ้ ข้าวหยังกะ ข้าวคั่ว เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนต่อไปบัดห่ามันเป็นเด้อพี่น้อง ใส่จักหน่อยกันข้าวคั่ว หอมตุยๆ แล้ว หอมฉุยๆ ได้มาก็เฮ็ดไว้เทื่อละกระปุกกระปุกพู้นแหละ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งบัดมันเป็นมาได้จัก 2-3 เดือน